ทำนายบอลสามคู่โดนใจกับน้องอาร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ช่องเอสกอร์ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคมค่ะ คู่แรกนกนางนวลไบรตันเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลเวลา สองทุ่ม เจ้าบ้านไบรตันดูไม่ค่อยจะดีค่ะ หลังจากไม่ชนะใครเลย สาม เกมรวด ฟอร์มล่าสุดก็ drop ลงในนัดที่เตะกับแอสตันวิลล่าค่ะ และโดนกดไปถึง หก ประตู แม้อันซูฟาติจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้ หนึ่ง ประตูก็ตามค่ะ ขณะที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลค่ะ สามารถรักษาโมเมนตัมได้เป็นอย่างดีหลังจากเก็บชัยได้ทั้ง ห้า เกมล่าสุด และทำประตูได้ไม่ต่ำกว่า สอง ประตูทุกรายการจากขุมกำลังที่แข็งแกร่งของพวกเขานั่นเองค่ะ ดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยน้องอาร์มองว่าเกมบุกของหงแดงจะสามารถกำชัยกลับออกมาได้ในสกอร์ สามต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะ คู่ที่สอง ขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับสาริกาดงนิวคาสเซิลเวลา สองทุ่ม จากการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยคู่นี้ฟอร์มดีและสูสีกันมากๆ ช่วงนี้โบเวนขุมกำลังเจ้าบ้านมาแรงค่ะ ทำผลงานได้ดีรวมทีมพากันคว้าแชมป์มาแล้ว สี่ จาก หก เกมล่าสุด จากการทำประตูที่ ห้า ของเขาในซีซั่นนี้ค่ะ และเกมรับก็แข็งแกร่งหลังจากชนะรวด สาม เกม และสามารถทำสกอร์ได้ สองถึงสาม ประตู ทีมเยือนวันนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เขามีฟอร์มและขุมกำลังที่แข็งแกร่งซึ่งไม่แพ้ใครเลยใน หก เกมล่าสุด แต่ว่าเกมบุกของเขาเนี่ยดูแล้ว drop ลงค่ะ ซึ่งถือว่าน่ากังวลหลังจากไม่ชนะใครเลยใน สาม เกมรวด แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือเป็นการฟาดแข้งที่สูสีค่ะ งานนี้ดูแล้วไม่ง่ายสำหรับเจ้าบ้าน แต่ว่าเกมในวันนี้น้องอาขอมองไปถึงความได้เปรียบของเจ้าบ้านไว้ก่อนค่ะ มีโอกาสที่ขุนค้อนจะกำชัยในบ้านได้ ซึ่งอาจจะเฉือนจบในสกอร์ สองต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะ และคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เวลา สามทุ่ม เกมนี้น่าจะสนุกค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยฟอร์มดีและความแข็งแกร่งก็ตามกันมาติดๆ เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียว ทั้งคู่เก็บชัยไปได้ สี่ จาก หก เกมล่าสุดค่ะ สามารถทำประตูได้ไม่ต่ำกว่า สอง ประตู เกมรับของเจ้าบ้านก็แข็งแกร่งหลังจากไม่แพ้ใครเลยทั้ง ห้า เกม และเกมบุกของทีมเยือนก็ไม่แพ้กันค่ะ สามารถคว้าชัยได้ทั้ง สี่ เกมล่าสุด แต่เมื่อย้อนกลับไปดูผลงานที่เจอกันเนี่ยเป็นเรือใบที่ทำได้ดีและสามารถกุมความได้เปรียบมาตลอด อีกทั้งขุมกำลังตอนนี้ก็พร้อมลุยแบบสุดๆค่ะ แต่การไปเจอกันในรังเหย้าของปืนใหญ่ที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งแบบนี้อาจจะไม่ง่ายที่จะบุกไปถล่มยับ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เกมนี้น้องอาร์มองว่าเรือใบยังไปต่อได้ มีโอกาสเฉือนกำชัยในสกอร์ สองต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับสามคู่โดนใจในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอาร์ด้วยนะคะ วันนี้เชียร์บอลให้สนุกเหมือนเคยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ